ส่วนภูมิใจไทยยังคงมีการเดินหน้าหาพรรคร่วมรัฐบาล บอกว่าเป็นตามความต้องการของประชาชน นายอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยยอมรับว่าคิดทางเลือกไว้หลายทางระหว่างรอการประกาศจากกกต.ทำให้มีเวลาในการพิจารณาข้อดีข้อเสียข้ออ่อนด้อยข้อแข็งเมื่อได้ข้อสรุปแล้วก็จะเป็นประโยชน์สูงสุดต้องทำให้มีการจัดตั้งรัฐบาลเป็นไปตามคาดหวังของประชาชนให้ได้มากที่สุด โดยที่ประชุมของภูมิใจไทยวันนี้มีการมอบหมายให้หัวหน้าพรรคเลขาธิการพรรคเป็นผู้เจรจากับพรรคการเมืองต่างๆที่จะเข้ามาร่วมรัฐบาลกับพรรคภูมิใจไทยซึ่งต้องรอให้กกต.รับรองผลการเลือกตั้งอย่างเป็นทางการ พร้อมกับมีการเปิดตัวสามพรรคเล็กที่ยืนยันเข้าร่วมรัฐบาลกับพรรคภูมิใจไทยแล้ว
วันนี้จะเป็นการแถลงข่าวเบื้องต้น กับพรรคที่มีความพร้อมในการประกาศในในวันนี้นะคะเพราะฉะนั้นก็ การแถลงข่าวนี้วันนี้เป็นสั้นๆเท่านี้ก่อนนะคะประมาณนี้ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ <laughs> อะไรนะคะ ว่าว่าไงนะคะ ถือว่าเป็นพรรคแรกไหมคือก็ก็ต้องบอกว่าตอนนี้เป็นเป็นเป็นสามสามพรรคนะคะในในขณะนี้เป็นสามพรรคก็อย่างที่แจ้งเมื่อสักครู่นะคะพรรคพรรคประชาธิปไตยใหม่พรรคใหม่แล้วก็ รวมถึง ท่านพลเอกรังสีนะคะในฐานะของหัวหน้าพรรคเศรษฐกิจ
แล้วก็จะน่าก็น่าจะรวมพังพลังประชารัฐรวมเข้าไปด้วย ขณะที่แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีเพื่อไทยคุณยศชนันวงศ์สวัสดิ์นะครับวันนี้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนเป็นครั้งแรกหลังจากที่ทราบผลการเลือกตั้งอย่างไม่เป็นทางการว่าผลลัพธ์ที่ได้ในวันนี้ไม่มีอะไรต้องเสียใจเพราะทำดีที่สุดแล้วไม่มีทางถอดใจจะเป็นคนที่แข็งแกร่งขึ้นเพราะได้เรียนรู้อะไรหลายอย่างเพิ่มเติมขึ้นมาก ส่วนเรื่องที่รับปากกับพี่น้องประชาชนไว้จะผลักดันเต็มที่ไม่ว่าจะอยู่ในบทบาทไหนก็ตามจะเป็นฝ่ายค้านหรือเป็นรัฐบาลขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของกรรมการบริหารพรรคเราไม่ถอดใจและยังมีความมั่นใจว่าพรรคเพื่อไทยจะกลับมาได้
เราสามารถที่จะกลับมาได้ตลอดประเทศชาติให้โอกาสทุกคนเสมอ ถ้าเขาเห็นความหวังดีนะครับ แน่นอนครับเรามีเวลาอีกสี่ปีในการที่จะทำเรื่องนี้ให้เกิดขึ้น แต่อย่างแรกเลยวันนี้ ผลการเลือกตั้งต้อง เป็นไปด้วยความสุจริตก่อนนะครับ หากพิสูจน์ได้ว่าผลการเลือกตั้งสุจริตเราพร้อมเราพร้อมที่จะยอมรับผลการเลือกตั้งไม่ว่าจะเป็นยังไงก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นไปด้วยบทบาทไหน
ความเคลื่อนไหวก็จะเห็นนะครับว่าทางภูมิใจไทยก็จะเน้นไปที่การขยับขับเคลื่อนกับทางพรรคเล็กขณะที่พรรคที่เชื่อกันว่าเป็นดีหนึ่งประเภทหนึ่งแล้วก็มีการปล่อยข่าวว่าจะเอาหรือไม่เอาอย่างกล้าทำเนี่ยวันนี้ครับก็มีความเคลื่อนไหวโดยพรรคลำดับสามเนี่ยมีว่าที่สสเขตห้าสิบหกบัญชีรายชื่อสองคนก็มีการนัดประชุมสสในวันอังคารที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์นี้เวลา สิบห้านาฬิกาเพื่อเตรียมความพร้อมในการกำหนดทิศทางการทำงานรวมถึงพูดคุยแนวทางการทำงานให้เป็นไปตามข้อปฏิบัติต่างๆตามระเบียบสภาผู้แทนราษฎรว่าที่สสใหม่นะครับ โดยผู้สื่อข่าวรายงานว่าขณะนี้แกนนำภูมิใจไทยยังไม่มีการติดต่อมายังแกนนำพรรคกล้าธรรมเพื่อเชิญร่วมรัฐบาลแต่อย่างใด ขณะที่ไทยสร้างไทยครับความเคลื่อนไหวล่าสุดจากคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ที่ประกาศลาออกจากตำแหน่งหัวหน้าพรรคโดยให้เหตุผลว่าสองเสียงของพรรคไทยสร้างไทยเข้าไปผลักดันอะไรไม่ได้จึงต้องการที่จะเปิดโอกาสให้คนรุ่นใหม่เข้ามาทำงานโดยใช้ฐานของพรรคส่วนตัวจะไปขับเคลื่อนภาคประชาชนในการรณรงค์ให้ประชาชนร่วมลงรายชื่อแก้ไขรัฐธรรมนูญรายมาตราเพื่อสร้างกลไกที่ให้อำนาจประชาชนในการปราบคอร์รัปชันอย่างจริงจังต่อไป